สวัสดีพี่น้อง พอๆกันอีกแล้วซองยายเงิงอยู่งานดองคือเก่า กำลังขัวน้ำหนาข้าวปุ้น ใช้ใช้น้ำหนามาเลยนะใส่แล้วเนาะ เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ยมาไหนพอ ใครดูป่ะใครพาหมอตัวนั้นดู อันนี้ก็
อ่ายำข้าวปุ้น
น้ำน้ำอันนั้นเนาะ
น้ำน้ำต้มไก่
น้ำต้มไก่ว่าป่ะ
กำลังสิเห็ดกับบ่ทันได้ใส่น้ำหนาน้ำข้าวปุ้นอะไร
ก็น้ำข้าวปุ้นอะไรอันนี้ก็เนาะแต่บ่ทันใส่
บ่ทันได้ปรุง
บ่ทันละปรุง อืม นี่พี่น้อง ตาแสบหลาย กินก็หอมหอม ถ้าเบิ่งบัดกินได้อพี่น้อง สิกินให้เบิ่งคำใหญ่ๆโลดคำตาสวด เด็ดผักบัวกับปลาคูน
นี่ผักบัวหัวผักบัวพี่น้องเอ้ย ผักหอม หอม
อันนี้ก็เด็ดผักใส่ลาบ
ไปล่า เข้าไปแทงอืดบ่
ต่อด้วยตำบักหุ่งพี่น้อง
นรกนรกตันดาวดึง
ตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งกินกับข้าวน้ำจีน
ดึงอย่ายีดอย่ายีดพี่น้องแซ่บแห้ง
กินนำกันเด้อ
ยอดเลย ขอบคุณค่ะ ยกขึ้นมานั่นน่ะ ตอบเลยบัดนี้
ตำบักหุ่งนำกันเด้อพี่น้อง
เย็น อุ้ย มาตั้งเอาไฟมา เอาใหม่นะ ไอ้ว่า
แป๊บนึงแป๊บนึง
นางฮะ
กินบ่
นางลงไว้ละ พ่อนพ่อน
เป็นแต่แซ่บพี่น้อง
มันขึ้นแซ่บ
ยุคสนั่น
เหนียวยังแข็ง
แซ่บบ่เฮ้ยจอย
จะเป็นอะไร จะมาเอาหยาเถอะ
อุ้ยสาวจอยเพชรจนว่าบ่ได้พี่น้องเอ้ย
หลายหลาย
ทันใจ เพชรเอาให้หน่อย เอาบ่แป๊ะ เอาน้ำมาให้คุณเพชรแห้งเลย
น่ะไม่ได้มันบอก
ไปไปเรียนทางใหม่ไปเรียนทางใหม่ไป น้องบอกข่าว
ได้แล้ว
กูสิบที น้ำดีกันนะ เอาเต็มจอ
เดี๋ยวมันคืออะไรใส่มาก
ไหลเลย
ใส่อันนี้
อร่อยไหม
ต่อไปสิ เอา
หมูอ้าปากแล้ว
เออ ก็คิดว่าสิป้อน อีเน่ามึง
มาสิดึงให้ ไป
อืมแสบลายพี่น้องพวก
เป็นด้านเดิม
อันนี้
ดึงสนั่น
อืม
พี่เจ็บ
กระบวนนะ
เห็ดตกโต๊ะ
เขาเต็มนี้เต็มติ๊บอ่ะ
เป็นโต๊ะมาแล้วเรา
เต็มเฮ้ย
ในวี
ว่านี่มาแล้วเขาจะบอกกิน กูไปเล่นน้ำหมูเฮ้ย
ใคร
แขนขาหนึ่ง แม่จะขาหัวเหี่ยปาก โอ้ยหนาวหนาวนี่เอ็มเลยว่ะคนมาตกใจลงผัดมึงบ่หนาวบ่ว่ะ แม่ใส่เสื้อให้แลกแค่ยาวนั่นแม่เลยลงไปเกี่ยวเขาแบบ คิดว่าคือสิลงไปเกี่ยว
อืมน้ำหนาข้าวปุ้นพี่น้องท่านเห็ด อันนี้ตีน
เบิดหลาย นอนจากนอนนั่นน่ะ ไปดีพี่น้องมื้อนี้เป็นมือกระดูกพี่น้อง มือผักบ่แม่นมือกระดูก มือกระดูก หมูหนัง ผักกระดูกน้องให้มันเป็นเคย
ซอยลาบ
ลูกชิ้น มีใครว่าไปเห็ดนางเก่า ไม่ได้เอิ้นเขาก็จะไปเห็ดนางเลยนะ ไปบ่
ซอยลาบเฮ้ย
ร้อยลาบลาบเท้าพี่น้อง นี่เขียว
ซอยลาบพี่น้องเอ้ย
นั่งตายังเหี่ยวอยู่เลย สด ดึงหนังมันออกมา
อืมพี่น้องพี่น้อง เป็นได้พี่น้อง เฮ้ยมึงกินยังเฮ้ย
สวัสดีพี่น้อง หากามาเตรียมกินนันดองพี่น้อง
เฮ้ยผัวมึงอยู่ใช่เฮ้ยไปหาผัวไหมเฮ้ย
ผมมีผัวค่ะ
อันนี้นะเฮ้ยเสือสีสมนะนะ หุ่นดีแท้ไปแม่
ผมมีผัว
มา
นางโสดค่ะ
โสดบ่ หึมึงโสดดิเฮ้ย อันนั่น ไอ้ตุ๊กสิซอยเห็ดพี่ช้างอะนะ
อ่าอย่าเลยนะ
ซอยกินมาจ้า เถอะ ตอดบากไงพี่น้องเอ้ยให้ยิบน้ำหน่อยเด้อ
สำลา
บรรยากาศก็ซอยกันอะไรพี่น้องเอ้ย ซอยกันสนั่นพันธุ์พืช กินพี่ช้างนอนนี่ มาเบิ่งจุ่มนี่พี่น้อง ป้าโทมาอยู่จุ่มแถวหัวเหล่าหัวยังก็มีพี่น้องเอ้ยบัดนี้
มามาเอาสดๆได้
อยู่ได้ทางไหนได้
เอาสดๆได้จุได้ดินะ
เป็นตาแสบแท้อื้อพอเฒ่าแห่งกินเป็นตาแสบ เออกินน้ำนางเอกอีกคนนี้
อืมโอ้ยนางเอกจะได้แดกงามขึ้นนางเอก
ว้าย น้ำกระปุ่นพี่น้อง แดงจำคอมพี่น้องเอาไว้แล้วแป๊บนึง เป็นตาแสบพี่น้องน้ำข้าวปุ้นน้ำหนาม ก็เจ้าสิลวกเนื้อลวกเนื้อไว้ลาบพี่น้องเอ้ย ลาบขาว
แล้วบ้านนี้
ยังไม่
นาค
อันนี้ห้องซาวซุยสิกินพี่น้องอันนี้ อ่ะพี่น้องเฮ็ดเอียคูณเป็นมือกล้องให้ที่ขาดประการใดก็ขอโทษขออภัย
คันบอกว่าจะบอกคันบอสจะบอกได้สิเอาให้อีก
ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมือกล้องใหม่
ไปนะลูกหอนบ่ เอานั่งเลยเพื่อนนั่งเลย
ว่าอยู่แล้วเฮียเฮียพี่น้อง
เบิดเลย
มาให้คนสั่นๆไปผุดไปถิดมาสิ
ไปเลยลูก
นั่นนะซุยซาซุยกินกับปุ่น
โอ้ย อันนั่นเพิ่น
กิน
ก้านเส้น
แซ่บอร่อย
ข้าวปุ้นอยู่
ไข่เพิ่น
เลยพี่น้องอืม
บ่บ่า
มันละลาย
กินข้าวปุ้นน้ำอยู่
อืมจะเห็นนั่นแหละ
เอาส่วนหนึ่งมันยองมันหลุดส่วนหนึ่งเส้นไข่
มือกล้องใหม่พี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดขออภัยเด้อ
พาไปนำรถ
ว่าจะได้กินแหละเซี่ยว
มือกล้องมือกล้องใหม่นายคูณมือกล้องใหม่บ่ทันได้เคยเห็นจักเทื่อดอกจับให้นางซุย
ไปอยากทำ ผูกภาษาทางในบ่
ปากปากก็บ่ได้พี่มาโลดมาขางพี่มาขางพี่
บ่ให้ข่อยผู้เฒ่ากินบ่ได้แล้วแล้วปากโดตัวเบิ่งหาตัวแทนก่อน
เอากินดีๆลูกกินดีๆกินแล้วไปล้างมือเด้อ
จ่อยไปใส่วะ กันไปวะ
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย กำลังซอยผัก ไว้ใส่ลาบ
ไปซักห้องพ่อพี่น้อง
อันซอยพากันยำมันควงข้อก็เจ้าได้เด้อ
<laughs>
แล้วแต่
เอาตอนงามๆผู้ที่กินเนี่ยบ่
อืมเจ้าทั้งห้าทั้งคนหลาย
เออ
อ้าวไฟสิมาเลือกหักออกให้กูมาเลือกแล้วแม่โต
อืม
บ่เลือกกะอย่าเอามันควงข้อหลาย
จื่อเสียงอยู่บ่พี่น้องเอ้ยได้ยินบ่เสียงไผเจดำพี่น้อง เจ
จำได้เนาะพี่น้อง
หันหน้ามาสิคะ
เสียง เสียงนี่จำได้พี่น้องเสียงนี่
เจดำพี่น้องมาพอมาโผล่อยู่ซ่องยายเงิงแล้ว
โผล่ไปคู่ช่อง
หน้าดำๆมีบุยไผนะพี่น้อง
ฝรั่งมา
หลายคนหลายคนตระกูลเฮาน่ะหลายคน
บัดเจ้เคี้ยวด้วยจ้ะ แหงนักอะนะ แน่นอน พ้นสิตกแล้วนี่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศกินดองกันดิ
ยากรอากาศมันบอกแล้ว
บ่ อันนี้ดิเอ้ย
ก่อนอากาศว่าไม่มีบ่ มีแต่น้ำบ่
พรุ่งนี้มันแยมมันแยมอยู่เช้านั้น
พรุ่งนี้จะมีฝนบ่ วันนี้ไม่มี
อืมกำลัง เออ เพิ่นกำลังลาบ ก้อยคม
ของเป็นคนละก่อนซอย ซอยนี้
ถ้าหอมอันนี้บ่ใส่บ่ซอยบ่นี่
นะเอาตัวนั้นใส่นะเอาตัวซอยนะ
เอาอันนั้นโมเมเก็ตใส่ลูกผมไป
ตัวก็จะเด็ดทันเดียวใบมันใส่รวมไปเถาค่ะมันจังอะนะ อืม
แม่นห้วยเอาเอาตัวนั้นใส่ก่อน
เอาตัวนั้นใส่ซะก่อน โอ้ย
บ่บ่
อ่าใส่หอมเลยพี่น้อง
รับก้อยซอยเสบ
เอาบัตรเอาใส่หน่อย
ใส่เพียน้อยใส่อีกเนี่ย
ใส่ลาย
ลาบนะใส่เพียอีก
เพิ่มลงอีกนิดหนึ่งเนาะ
เออพอลาบนี่มันต้องใส่ซีเยอะแน่
ก็จะแซ่บเพิ่มเพีย เพียสด
พี่น้องเอ้ย
ๆอืมอืมเป็นจะแซ่บบ่พี่น้อง หมุดจองมาเด้อพี่น้อง สิแบ่งไปให้กิน หมุดออกมาเลยผู้ใดอยาก
มาอีนี่แม่ผักหอมน่ะหอมบ่
ผักหอมป้อม ยังมาซอย
เจ้าภาพเพิ่น เบิ่งสิโห้ย
โอ้ยหอมอืม
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
บ่แซ่บมื้อนี้สิแซ่บมื้อได้พี่น้องเอ้ยบาดนี้
แล้วก็ย่างหมูอีกแล้ว
อันนี้เป็นตาแซ่บอันนี้นะ
ซีมดูค่ะแซ่บ
แซ่บขนาด
ซีมอะไรให้ซีม
ตักมาทางผิดเด้อพี่น้องเอ้ย
เบิ่งผู้ซีมพี่น้อง
เอายังไม่ได้ใส่หอมให้
ใส่แล้วใส่ซีม
คน
ใส่แล้วใส่ซีม
อ่าอ่ะ ตัก
ย่างเข้ม
เฮ้อหัวไผ
น้ำปลา
จางจาง
เอาเกลือเป็นหยัง
น้ำปลาบ่หรือเกลือ
เอาน้ำปลาแล้ว
น้ำปลาบ่
ใส่บ่
พอแย่
น้ำมันลายเลย
เออแม่นใส่เกลือ
เผ็ดเด้เผ็ดเด้พ่อบ่ เผ็ดเด้
น้ำมันลายแล้วว่าซั่น
พ่อบ่เผ็ดน่ะ
เพิ่มเกลือ
พ่อผู้ใดนั่นก็อยากอันน่ะเอา
มันมันสิเค็มมามา
อืม
เอาออกสิเอา
บ่คักคือมือ
โอ้ยมันน้อยโพด
เฮ้ยยายมันเค็ม
มันจางกว่านี้
โอ้ยมันเค็ม
อ่า
เค็ม
อันนี้
ตายรถกินบ่ได้แน่นอน
จะลอย นี่มึงเด้อบาทนี่
เอาข้าวคั่วมาใส่
มันจาง
โอ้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 
เอาใส่
เพิ่มข้าวคั่ว
เพิ่มบักพริกอีกบ่เพิ่มพริกอีกเด้อ
พริกก็เพิ่ม
อืมมานี่
ดีเนาะ
สีสันขึ้นมาแล้ว
เริ่มแล้วบ่
เออ
เริ่มจะกิน
เอาเออเอาหอมมันนะโห้ยเลยไปนี่
โอ้ยปกหนาโลด
เออป้า
เอาถ้วยมามาใส่
จะแม่เป็นตาแสบพี่น้องเอ้ย
น้อยสามสามสี่สาม
ถ้วยใส่ก็มีแต่
มาสรุปมาสรุปสุดท้ายเด้
สุดท้ายเห็นบาทโพน
สรุปสุดท้ายจะสิเป็นหัวหัวหอมนะ เป็นยังไง
สรุปสุดท้ายบอกเกลือชัดๆค่ะว่ะ
แซ่บ
เป็นยังไง
มันที่ยังที่มาเค็มมาทำ
แล้วยำก่อนเกลือ
มันละพอดีปัวบ่
เอานะแม่
ปากกาก็มาตกมาแนะนำ
หันมาเบิ่งสาวคนงามเพิ่นอีกรอบพี่น้อง เฮ้ย
พี่น้อง
ไปเลยเด้อพี่น้อง
บ๊ายบาย
พอกันคลิปหนาเฮ้ยต้องผักซ่องนี่เฮ้ย
ผักช่องผักช่องนางงึ่งพี่น้อง
เออ
ผักเล็กแซ่นะคะ
เออ
บ๊ายบาย
ไปแล้วนะคะบ๊ายบายอยู่ดีมีแฮงบ่สุขสุขคนร่ำรวยร่ำรวยเด้อถูกหวยถูกงวดเนาะไปแล้วเด้อพี่น้องสบายดี